สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาพูดถึงกลูต้ากันนะคะกลูต้าที่อ่ะพอจะมาแนะนำวันนี้คือพลอยก็ไม่ค่อยได้แนะนำกลูต้าอะไรเยอะเนาะเวลาใครถามก็จะบอกว่า อ่าไม่รู้สิจากความเออมันก็เออไม่ชอบอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือเป็นกลูต้าที่พลอยกินแล้วพลอยรู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคดีนะเพราะแบบเพื่อนอะไรเงี้ยก็ซื้อกินกัน ก็เลยเป็นอ่ายังไงอะ เอามาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักเนาะเพราะมันหาซื้อง่ายอะง่ายมากๆเพราะแค่เซเว่นอีเลฟเว่นเองกลูต้าตัวนี้นะคะเพราะว่าเพื่อนๆน่าจะเคยเห็น ตามที่เขาชอบวางพวกอะไรอะอาหารเสริมอะไรเงี้ยเนาะพลอยก็เลยอันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะที่พลอยไปหาลองมา กลูต้าแม็กนะคะ ตัวนี้มันช่วยอะไรบ้างทั้งหน้าทั้งผิวเลย หน้าเราก็ช่วยแบบให้ดูแบบกระจ่างใส แต่งหน้าติดทนแล้วก็ดูทำให้แบบว่าเปล่งปลั่งช่วยเรื่องฝ้ากระอะไรเงี้ยทำให้ผิวเราสวยขึ้นกระจ่างใสขึ้นนะคะ ตัวเนี้ยที่พลอยบอกนะคะ เป็นกลูต้าที่หาซื้อง่าย ไม่ต้องแบบยังไงอะสั่งตามเว็บตามอะไรพวกเนี้ยคือมันจะนานใช่ไหมเวลารอของต้องมาเสียค่าส่งอย่างนู้นอย่างนี้ อันนี้คือ ง่ายแค่เดินเข้าเซเว่นดึดๆหยิบปุ๊บอืม ก็ได้แล้วเนาะ พลอยจะบอกว่าตัวเนี้ยเป็นที่นิยมมากนะคะ ถ้าใครแบบเออไม่รู้จะกินตัวไหนก็คือพลอยแนะนำตัวนี้นะเพราะพลอยไม่ค่อยได้แนะนำกลูต้าจริงๆทำไมพลอยถึง ชอบตัวนี้รู้ไหมเพราะดูจากสูตรมันอะสูตรมันคือแบบว่า อ่ามีทั้งกลูต้าวิตามินซี อะไรอีกอะ สารสกัดจากมะเขือเทศนะคะดูตามรูป มะเขือเทศ อะเซโรล่าเชอรี่นะคะ เปลือกส้มเม็ดองุ่นส้มพวกวิตามินซีผักอะไรต่างๆที่เขาบอกว่าดีนะคะ มันมารวมมันอยู่ในเม็ดนี้ เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตาของเม็ดมันนะคะ มันเป็นเม็ดแคปซูลอันนี้นะคะ จะบอกเลยว่าไอ้พวก อาหารเสริมต่างๆนะคะ ที่แบบว่า มีตัวนั้นตัวนี้มีอีกสูตรหนึ่งแล้วก็แยกอีกสูตรหนึ่งคือมันจะมีหลายๆสูตรอะเนาะแต่ตัวเนี้ยคือเหมือนมันเอามา mix รวมกันอะมันก็เลยเป็นกลูต้าแม็กนะคะ เพราะมันมีทุกอย่างรวมกันในแค่เม็ดเดียว คือกินไปได้ผลแน่นอนนะคะ ตัวนี้ได้ จี เอ็ม พี นะคะ รับรอง ดังนั้นมั่นใจได้ว่าปลอดภัยนะคะ ไม่ไม่มีอันตรายแน่นอน กินไปก็คือไม่เป็นไรอะปลอดภัยนะคะ จะบอกวิธีการกินวิธีการกินนะคะ คือเราปกติคือถ้าคือมันก็กินเม็ดหนึ่งเม็ดก่อนนอนก็ได้ ถ้าสมมติใครที่แบบว่าอยากได้ผลนะคะ ก็ให้กินสักสองเม็ดก่อนนอน มันจะเห็นผลไวขึ้นประมาณสองอาทิตย์นะคะ เราจะรู้สึกว่าอ่าผิวเราดูเนียนใสขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้นะดู อ่าซองกันชัดๆนะคะอันนี้คือ โอ้ยพลอยก็ ไปซื้อตามเซเว่นมานะคะ เพื่อกิน พลอยจะกินวันละสองเม็ดนะคะ รับรองตัวนี้คือไม่มีสารตกค้างแน่นอนนะคะ ไม่เหมือนกลูต้าอื่นๆเนาะ โอเคค่ะ ใครที่อ่า อยากลองซื้อลองหามากินกันเนาะ คือแนะนำว่าตัวเนี้ยก็ไปที่เซเว่นได้นะคะ เพราะมีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่น วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย